สวัสดีครับ <laughs> พ้อกันกับบรรยากาศยามเช้านะครับ ก็อยู่กับไร่แตงไทยเก่านะครับ อันนี้ก็ให้ลูกน้องมาอัดจระบีไว้นะครับ ว่าสิไปออกงานเนาะครับ งานไปเหมาไว้เนาะ สำหรับผู้อยากเรียนอาชีพรถแม็คโครนะครับ คือ ปีนี้นะครับน้ำมันแพงนะครับ ค่างานก็ส่ำเก่านะครับ ต้องทำใจนะครับสำหรับผู้อยากเล่นอยากมีอาชีพเป็นของเจ้าของนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งก็คือคนขับนะครับ อันมาเว้าเรื่องกันเมื่อวานนี่ครับ ผม ไปเหมางานมาเนาะครับ อันนี้ซึ่งผมบ่รู้เลยครับว่างานนี้มันนั่นเนาะครับ ผมก็คิดตามสเต็ปผมนะครับ ไปเหมางานเนาะครับ เป็นงานขุดสระ2หน่วยนะครับ อ่ะตีไปหน่วยละ500คิวเนาะครับ เป็นงานลอกสระเนาะ หน่วยละ500คิวนะครับ แล้วก็ มีม้างป่าภาคเกษตรนะครับ ประมาณจากงานหนึ่งนี่แหละครับ ผมไปตีไว้กับลูกน้องกับคนขับ ผมไปตีไว้ 30,000นะครับ ราคาเนาะ บัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิโทรมาบอกผม แต่ว่าก็ดีคือกันแหละครับ เพราะว่าผมก็บ่ได้ไปเนาะครับ เพราะว่าเขาก็น่าสิไป เขาก็น่าจะหาราคาเนาะ เพราะมันเป็นลอกสระเก่านะครับ โอกาสโจมนี่พลาดหลายครับ แต่ว่า บ่แม่นอันนี้ผมบ่รู้เด้ครับว่าผมไปตัดราคาเขาบ่ แล้วก็สิมีคนมาตัดราคาผมลงอีกบ่อันนี้ผมบ่รู้เด้เพราะว่าเขาก็บ่บอกเนาะไผสิไปรู้เนาะครับ เขาบอกไปเบิ่งงานเนาะผมก็เข้าไปเบิ่งเนาะครับ อันนี้ก็คือปัญหารถแมคโครเนาะครับ ฟังไว้นะครับ ก็คือน้ำมันลิตรเท่านี้เนาะครับ ลิตรละ35 บาทนะครับ ซึ่งผมอ่านไว้อยู่2มื้อผมก็ตีรถไปรถค่ารถผมมื้อละ15,000นะครับ ค่าแมคโครผมเพราะว่ามันเป็นงานเสี่ยงนะครับ คือผมตีประกันความเสี่ยงผมไปนะครับ บาดนี้เขาไปตีไป80,000ครับ งานตัวผมไปตีเนาะ ผมไปเหมาไว้คิว30นะครับ เป็นลอกสระเก่านะครับ เขาไปตีไป80,000เขาโทรมาถามผมครับ ว่าเจ้าไปตีไปเท่าใดพะนะวะ30,000แล้วว่ะ แหมมันคือไกลกันคักแท้ครับแม่นเครื่องต่อเครื่องผมก็บ่ปากดอกครับ ก็ยังว่า กำไรมันก็บ่หลายเดะครับ เพราะว่ากำไรมันก็ ผมก็ตีน้ำมันไปก็จัก10,000เนาะคนขับก็2มื้อก็จ่ายเขาไป2,000เนาะครับให้มันเหมาเลยครับ เนี่ยมันซึ่งมันก็สิเหลืออยู่18,000ใส่เทรลเลอร์ไปอีก1,000ถึง1,500เอา ตีไป2,000ไปถึงค่าเทรลเลอร์ถึงกินข้าว มันก็สิเหลืออยู่แค่16,000หนึ่งเนาะครับ ซึ่งมันก็เฉลี่ยแล้วมันก็ตกมื้อละ8เหลือมื้อละ8,000นะครับ ค่าสึกหรอก็เหลือมื้อละ8,000ก็โอเคครับอยู่ได้ แต่ว่าเขาเจ้าไปตีราคาไว้ก็บ่ได้ว่าครับเขาเจ้าตีราคาสูงไว้ก็ดีคือกันครับเพราะว่า คันเพิ่นโทรมาบอกผมก็สิเอาอยู่จัก 60,000อยู่จัก50,000อยู่ บัดนี้ก็ ผมไปตีไว้ก็ หลายคน เพิ่นว่าสิโทรมาบอกผมผมก็คิดเลยว่าคันเพิ่นบ่ได้โทรมาบอกว่าเอารถเข้าไปเฮ็ดเลยนี่แสดงว่าเขาเจ้าต้องไปหาเจ้าใหม่ถูกกว่าผมอีก ซึ่ง คันมันหลุดจากราคานี้ลงไปอีกมันก็มีผู้เฮ็ดได้อยู่ครับผู้รถมีงวด รถมีงวด แบบค้างงวดค้างหยังเนาะครับ ซึ่งคันมันหลุดหั้นผมก็บ่ไปเฮ็ดเนาะครับเพราะว่า มันก็เฮ็ดยากครับเดี๋ยวเบิ่งหน้างานแล้วนี่เรารู้เลยครับมันบ่แม่นดินแห้งเลยครับเพราะว่า มันไปลอกสระเก่ามันย่างลงไปในสระนะครับเดินรถลงไปในสระเนาะ ซึ่งโอกาสนั้นก็หลายเนาะครับ ก็มาเว้าเรื่องงานสู่ฟังนะครับอันนี้ก็เช็กรถเรียบร้อยนะครับ ผู้เฒ่าชวนไปเบิ่งรถแมคโครอีกคันหนึ่งนะครับ <laughs> เงินบ่ทันได้มีครับแต่ว่าชวนไปเบิ่งรถแล้วพะนะว่า ผมว่าโอ้ยเงินบ่ออกปีใหม่พู้นโอ้ยบ่มีก็จำเขาไว้ก่อนก็ได้โอ้บ่ได้สิให้จำฮอดเป็นเดือนก็เลยว่าจั่งซี้แหล้วเพิ่นว่าชวนไปเบิ่งรถอีกคันหนึ่งนะครับ แต่ว่าสำหรับ ผู้อยาก ซื้ออยากลองอยากเล่นลองเบิ่งนะครับมันก็รายได้มันก็ดีนะครับแต่ว่ารายจ่ายมันก็หูไหม้คือกันครับ เบิ่งครับ ห้อยมันกวกดินใส่เจ้าของครับซีดดินเบิ่งครับความไวของรถรุ่นนี้ นี่ครับเบิ่งไว้ครับ ซีดดิน กวกดินเขาเนาะครับ เต็มหมดมีแต่ดินนะครับ เบิ่งครับคันแม่นหินนี่กระจกแตกเดะนี่ครับแบบนี้ นะครับ ก็เราอ่านงานอ่านหยังไว้แล้วเนาะครับวางแบบวางหยังไว้เนาะ ก็ถามลูกน้องลูกน้องว่า โอ้ยลูกพี่ได้อยู่ไปเว้าเรื่องนี้สู่ลูกน้องฟังลูกน้องย้านวะ <laughs> ย้านเขาเอาปืนมายิง <laughs> ว้ายบ่รู้แหล้วบ่ได้ไปตัดราคาเนาะครับเพราะว่าโทรไปถามลูกน้องลูกน้องสู้ว่าเขาไปตีงานไว้เท่าใดพะนะว่า เขาไปตีไว้80,000พู้นแม่งลูกน้องว่ามันคือไกลกันคักแท้ลูกพี่เราคือเอาแค่30,000หนึ่งพะนะว่าลูกน้องว่า เอาจักแหล้วมึงตัวเป็นผู้ตีห่วย อย่ากินหลายมื้อแลงนี่ต้องเฮ็ดเปิดไฟเฮ็ดให้มันแล้วเด้อพะนะว่าลูกน้องว่าเราคือข้ามถิ่นไปไกลแท้ มันก็ คันสิว่าตัดราคามันก็บ่แม่นเนาะครับมันเป็นการแข่งขันเนาะครับ ซึ่งคันรู้ราคาว่าเปิดมาเท่านั้น ผมก็สิเอาถูกกว่านั้นแต่ว่าอันนี้ผมบ่รู้ว่าราคาเขาเปิดมานะครับ ซึ่งเขาให้ยื่นซองเนาะ ก็ส่ำประกวดราคายื่นซองล่ะครับ แต่ว่าคันผู้ใดเอาไปต่ำคันแม่นให้ผมลดต่ำกว่านั้นผมก็บ่ไปเฮ็ดนะครับเพราะว่า เฮ็ดแล้วมันจักสิได้หยังบ่ได้หยังนะครับบ่ได้หยังผมก็บ่ไปนะครับเพราะว่า ก็จั่งผมว่านั่นนะครับนอนอยู่บ้านดีกว่าคันเฮ็ดแล้วก็บ่ได้หยัง อันนี้ผมก็ตีรายได้ก็เว้าง่ายผมก็ตีเฉลี่ยเนาะคันเป็นงานแมคโครเดียวนี่ มื้อละหมื่นครับมื้อละหมื่นมื้อละ8,000นะครับ คันแบบว่างานฝีมือแหน่จักหน่อยก็ผมตีไปประมาณนั้นนะครับ เพราะว่า ค่าสึกหรอสูงครับแมคโครนี่ อันนี้ก็เอาผู้ใดอยากเล่นก็บ่ได้ว่ากันครับปีนี้ บัดนี้ปีนี้นี่ สั่วสิได้แล่นดินนะครับ ลอกไร่นานี่ผมว่าหลังปีใหม่ครับเพราะว่าน้ำบ่ทันได้แห้งนะครับ หลายนั่นเนาะครับนอกจากซุมใดมีโนนมีแบบบ้านเป็นแบบ บ้านโนนบ้านหยังนะครับแต่ว่าบ้านทุ่งนี่ บ่มีโนนเอาบ่มีคูสาเอานะครับผมว่าน่าจะหลังปีใหม่ค่อยสิได้เริ่มออกงานนะครับ แต่ว่าก็ซุมเฮ็ดก็เฮ็ดคือเก่าครับเพราะว่ามันเป็นอาชีพเนาะครับก็หาเฮ็ดคือเก่าครับ มันสิยากสิง่ายลำบากปานใดก็ต้องได้สู้ครับเพราะว่ามันได้มาทางนี้แล้ว แต่ว่าของผมก็สิไปยกอ้อยนะครับ โรงงานลูกพี่ก็โทรมาแล้วเนาะ ว่า วันที่7บ่วันที่7ก็วันที่10นะครับเปิดร้านนะครับ ธันวานะครับลูกพี่ก็โทรมาบอกแล้ว อันนี้ก็ เบิ่งครับบรรยากาศ รถเกี่ยวก็ เช็คใกล้สิได้เกี่ยวข้าวแล้วครับข้าวเริ่มนั่นแล้ว อันนี้ผู้ใดสิ ถมลานตากข้าวถมหยังก็ฟ้าวโทรมานะครับบ่ซั้นนี่รถดำเขาสิใส่คอกแล่นเข้าแล้วนะครับเพราะว่า อีกเหลือเวลาอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็คือเบอร์เก่าคือเก่าล่ะครับ ว่าแต่มีหม้องเอาดินครับไปซัดให้คือเก่าครับ ถมเดินตากข้าวเดินหยังหน้าบอกหน้าบ้านนะครับ อยากตากข้าวอยากหยังเนาะครับ ก็โทรมาหาผมคือเก่าล่ะครับ คันมันหลายเที่ยวก็ไปเฮ็ดให้ครับคันมันอยู่ไกลมันเที่ยวบ่หลายก็สิบ่ได้ไปช่วยกันเนาะครับเพราะว่า ว่าแต่เหลือเนาะครับ คันเฮ็ดแล้วบ่เหลือเฮ็ดยากเจ้าของโอกาสเสี่ยงหลายนี่ก็ผมก็บ่ไปคือกันครับ อันนี้ก็ เช็กรถเช็กลาพร้อมออกงานเนาะครับ สำหรับผู้อยาก เฮ็ดเบิ่งอาชีพนี้ครับ เบิ่งครับ รถบ่ได้ล้าง บรรยากาศอยู่บ้านครับ หลายคนก็ว่าแต่ผมรวยเดะ เว้ย ลองเบิ่งแล้ว งวดเดือนละ30,000เดะนี่ครับ อันนี้ผมส่งรายปีเนาะ ก็สู้ไปล่ะครับ ก็ไคกว่าอยู่ซื่อซื่อไปบ่ได้หยังเนาะ คันอยู่ซื่อซื่อก็สิได้เว้าพื้นแต่ไทบ้านเขาเนาะ พ่อแม่ส่งเรียนบ่มักเรียนครับผม มักรถ บอกพ่อแม่ซื้อให้เพิ่นก็บ่ซื้อให้ครับ ได้หาเงินซื้อเองคือเก่า อันนี้ผมซื้อเองนะครับ เงินบ่แม่นเงินพ่อแม่นะครับ อันนี้ก็ของผม คันนั้นก็ของผมนั่นอยู่ในหั้น สามคันนี่รถผมหมด เงินผมหาซื้อนะครับ สามคันนี้เงินผมหาซื้อเอง เป็นหนี้หมดซุบาทครับ บอกเลยว่า เป็นหนี้หมดซุบาทซุสตางค์เลยครับ บ่มีเงินไปวางเอาพร้อมครับ เป็นหนี้หมดซุบาทครับ คันนี้ก็บ่มีเงิน มีเงินอยู่3,000แค่เงินแต่ไปจำเขาเท่านั้นครับ ก็หาส่งเขาไปครับ บ่ทันได้หมดงวดง่ายดอกครับ มีเงิน3,000เนาะ ไปซื้อรถแม็คโคร ใจบ่ครับผมอะ คันนั้นก็3,000ครับ คันเหลืองน่ะ คันเหลืองก็3,000แต่ว่าเทรลเลอร์ซื้อสดอยู่ แต่ว่าเอา เขาให้เล่มมา เอาเล่มแมคโครไปจำซื้อเทรลเลอร์ <laughs> เอาเล่มแมคโครไปเข้าไฟแนนซ์ นะครับ อันนี้ก็ซื้อเขา3,000นะครับ รถแมคโครคันนี้ แมคโครคันเหลืองก็3,000นะครับ แต่ว่าเทรลเลอร์นี่ซื้อสดอยู่ครับ แต่ว่าเอาเล่มแมคโครไปซื้อเนาะ ก็ผ่อนไปครับ เข้าปีที่สองแล้วครับ ได้ประมาณส่ำนี้แหละ ผมมาฮอดได้ส่ำนี้แหละครับ ปีที่สอง แล้วก็รถกระบะคันละแสนสองคัน ส่ำนั้นล่ะครับ บ่มีเงินซื้อคือเขาดอกครับ ป้ายแดงบ่มีปัญญาซื้อ บ่มีปัญญาส่งบอกเลยครับ ป้ายแดงบ่มีปัญญาส่งครับ ซื้อรถมาบ่ได้ป้ายแดงครับ ได้แต่ป้ายขาว <laughs> ป้ายแดงเขาหมดศูนย์ เขาเลยบ่ให้ เขาเลยให้ป้ายขาวมา เอาไว้ครับ สำหรับผู้อยากเล่นอาชีพนี้เนาะ การตัดราคาตัดงานก็ คันเรารู้เราก็บ่ไปตัดเขาดอกครับ แต่ว่าอันนี้เราบ่รู้เนาะ แต่ว่าลูกค้าซุมื้อนี้เขาเจ้าก็เรียกนะครับ เปิดราคามาก็จั่งค่อยนั่นนะครับ ก็พอดีก็เป็นตัวเลือกเป็นโอกาส ตัวเลือกให้หลายๆเจ้าภาพนะครับ หลายๆทีมงานเนาะ ภาระแมคโครก็อยู่เท่ากันหมดล่ะครับ บ่เกินกันดอก คันผมเว้าความจริงแหน่ ถูกตัดราคาเนี่ย ไปเปิด230เขาก็ไปซัดเอา200ซะ แม่นครับ200ก็แต่ว่าเขาก็ใส่ดินน้อยลงก็บ่ได้ว่าเขาครับ พู้นล่ะครับ บัดเขาเจ้าจื่อพู้นล่ะครับ เพิ่นจั่งค่อยคิดพ้อเจ้าของครับ ผมไปเปิดไว้เที่ยแรกถมที่อ้าวเว้างานใหม่เคสใหม่นะครับ ผมไปเปิดถมที่ไว้ครับ 70,000ครับ ว่าผมเหมาว่า70,000คือผมรับจบ ว่าผมเอาแพงครับ จ้างผมเป็นเที่ยวครับ หมด50,000บ่แล้วครับบัดนี้ก็ผมก็ไปยกอ้อยเนาะ บัดนี้เพิ่นฟ้าวเพิ่นจ้างเขามาถมอีกครับหมดอีก40,000ครับตกไป90,000ครับ บัดพอตกมาปีนี้ครับ เขาบ่ทันได้ขาดอยู่ครับโทรมาบอกผมแล้วอีก5ไร่มึงมาถมโลดเด้อไร่ละ70,000เอาบ่จ้างเป็นเที่ยวบ่วะ <laughs> ก็จักสิได้ฮอดยามก็จักสิแม่นเจ้าของบ่ครับคือแม่นสิแม่นผู้อื่นได้เนาะ อันนี้ก็เว้าสู่ฟังนะครับก็บ่ได้ตัดราคาเด้อครับ แล้วก็ เดี๋ยวนี้ก็คือลูกค้าเป็นผู้กำหนดราคาเนาะครับเราให้ราคาเราเฮ็ดเราไหวเท่าใดเราก็ให้เพิ่นไปครับคันเราบ่ไหวเราก็บ่ให้ครับเราก็ให้ส่ำเราไหวเนาะ เอาพอเราอยู่ได้นะครับ ก็อีกเคสที่สองก็ พากันไปเหมางานนะครับ เหมาไว้ พากันเหมาไว้15,000ครับ แล่นส่ำนี้ส่ำถังขยะนี่แหละครับเหมาเพิ่นไว้15,000เพิ่นว่าแพงครับ จากนี้ส่ำนี้เจ้าคือบ่แล่นรถเที่ยวละ100เจ้าไปแล่นขายเฮ็ดหยังในบ้านฮอดเที่ยวละ200แล่นส่ำนี้เจ้าบ่แล่นติเที่ยวละ100พะนะว่า โอ้ยผมก็เลยว่า ก็บ่เป็นหยังครับก็เฮ็ดให้บ่ได้เนาะครับผมบ่มีปัญญาเฮ็ดให้ได้ครับผมก็เลยว่าจั่งซี้ผมคือสิบ่ได้เฮ็ดให้ดอกผมก็บอกเพิ่นดีดี